สวัสดีครับ ผมโอ๊คภูสเนตนะครับ สวัสดีในวันที่ฝนตกนะครับ วันนี้ สงสัยจะตกทั้งวันนะครับ มาครับ มาดูมาชมกันครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับ ผมไม่ทราบสำนักจริงๆนะครับ แต่ว่าเก่ามาก <coughs> ดูนะครับ อันนี้คือพอกมานะครับ พอกนี่ ผมไม่ทราบว่าเป็นพอก พอกอะไรนะครับ แต่ว่า เก่าจริง แล้วก็แข็ง ตัว ตัวที่พอกตะกรุดเนี่ย แข็งแรงมาก นี่นะครับ คาดว่า ดู ดูลักษณะการม้วนนะครับ บางท่านก็ผู้รู้บางคนบางท่านนะครับ บอกว่าน่าจะเป็นของ นครปฐม แต่ผมพูดตรงว่าผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบเลยฮะ อ่า เผื่อท่านใดนะครับ พอทราบนะครับ คอมเมนต์ ให้ผมทีนะ ว่าของสำนักไหน แป๊บนึงนะครับ ให้ชมใกล้ๆ นี่ครับ ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดทราบนะครับว่า สำนักไหนหรือวัดไหนจัดสร้างนะครับ